เสือใต้ตัวใหม่ใส่ไฟเต็มแม็กซ์ ฟาบริซิโอ โรมาโนคนเดิม เพิ่มเติมคือ Here we go รายงานสดจากลอนดอนถึงมิวนิกว่า บาเยิร์นมิวนิกบรรลุตกลงคว้านิโคลัส แจ็กสัน ดาวยิงจังหวะปิงปองจากเชลซี มาล่าตะข่ายในรูปแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาล ค่ายืมตัว 15 ล้านยูโร แพงกว่า Netflix ทั้งชีวิต พร้อมออปชั่นซื้อขาด 80 ล้านยูโร ถ้าเล่นดีจนแฟนเสือใต้ไม่กุมขมับ ปิ้นสถิติเด่นที่แฟนบอลพูดถึง วิ่งเร็วกว่า Wi-Fi ห้องเช่าวืดวืดวืดจังหวะจบสกอร์บางทีก็แจ็คสัน 5 เพราะชอบยิงออกไป 5 ทิศทาง แต่ถ้าวันไหนเข้าฝัก ยิงกระจายจนกองหลังคู่แข่งอยากกดปุ่ม skip match แฟนเชลซีในโซเชียลบอกว่า ขอให้โชคดีนะน้อง ไปฝึกท่าจบสกอร์ให้เป็นระบบหน่อย แฟนบาเยิร์นก็บอกว่า ถ้ากดยิงเข้าเราจะสร้างเพลงแรปให้เลย สรุปสั้นๆ บาเยิร์นได้หัวหอกใหม่ เสือใต้ได้คอนเทนต์เพิ่ม ส่วนแฟนบอลได้มีมไปทั้งฤดูกาล เยี่ย